นี่ไง
โอเค เดี๋ยวเริ่มก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
ต้องไปทำต้องไป custom ใช่ไหม ใหญ่ๆแบบได้สองคนมา
ก็นั่นไง playmat ดำอ่ะ playmat สีดำอ่ะ
อันไหน
ที่อยู่ในร้านพี่อ่ะ
อ๋อไม่ต้องไป
อันนั้นอ่ะ
custom แบบว่าปูทีเดียวเล่นได้สองคนอ่ะ ที่ว่าจริง ทำไปให้กิฟฟินิกทำได้นะ
อ๋อ
ก็รับทำ
เก็บสามไม้ฮะ
สอง เกือบแล้ว อะไร
ลองดูแล้วกัน อะไรเนี่ย
เรื่องพรีเมียมอ่ะ
ไม่หาเรื่องพรีเมียมไม่เจอจะเอาอะไร
เนาะ
พี่พบจะเอาอะไรอ่ะ
ไม่จะมาถ่ายเฉย
จะมาถ่ายพรีเมียม
ไม่แต่มันเป็นลิสต์เก่ามากเลย
ก็เล่นได้ แกบูก็เก่าเหมือนกันนะ แกบูได้ก็เก่าเลย เลยฮะ ไปฮะอุ้ยมิตัวหนึ่งฮะอีกไม่ชิวครับผม นี่นะครับผม ได้ไหมครับ โอเวอร์เข้านะฮะ
ครับ อะไรไปอยู่ ได้ทับจบ ใช่ไหม
ได้ครับมากดยังขี่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอเค
ลงทิ้ง เลือก vanguard ที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard คู่แข่ง
กับผมเรียนหนึ่งไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ top 5เปิด3
นี่ก็ลงไปล้อดิครับอย่าลงเยอะแยะดิเดี๋ยวสามัคคีกันตอนนี้ได้ไหม
ไม่มี ประเด็นคือไม่มี
เดี๋ยวผมไลฟ์ยูดีโอสวนเลย
battle ครับ10
คิว เดี๋ยวนะ โอ้ยจัน
ตัดครับ
ตัวหนึ่งฮะ สกิลของสกูยังมีครับมีเหยื่อเทพ GBC อยู่เปิด5แล้วเติมเลยเฟส ขอดูก่อนนะครับ
ไม่ต้องโชว์ให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะ
ไม่ของคิวผมก็แบบไม่ได้ อ่ะนี่เหลือใต้กองแล้วก็ถ้าขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นคนนี้ อันนี้จะทิ้งอะไรแล้วก็ไม่สามารถ ride แบบ normal ได้ ตีเลยฮะ
นี่ครับ
ไปหนึ่งนะ ครับ
ไลท์ ซิงเซฟครับ เอฟเฟกต์ซิงเซฟครับเมื่อลง
พี่ลงมาฟอสก่อน
บอสหนึ่ง
เสิร์ฟบัตเตอร์เบดทิกเกอร์ แล้วก็บัตเตอร์เบดทิกเกอร์จะบวก10,000ป่ะ
ใช่
โอเคตามฟอสเนาะก็คนนี้เป็นตีเท่าไหร่20,000อยู่
ใช่
อันนี้ตี13ถูกไหม
ถ้าในทริกเกอร์
ต้องไม่ได้ไลท์ป่ะช่วงนั้นอ่ะ
ถ้า ใช่อันนี้ใช่แต่
ไม่หมายถึงวันนี้ต้องไม่ได้ไลท์
ที่เกตเข้ากำหรือต่ำกว่าแวนการ์ดของคู่แข่ง อันนี้ เรื่องไม่ทิ้งเนาะ
ได้ได้
เรื่องไม่ทิ้ง13
3 2 5 วัน
5,000
5
ตีเลย
เอาเลย
ซิงเซฟ คิวทิกเกอร์คิวได้
อยู่ได้
พลังซิกเกอร์
หนึ่งใบ ไม่หลัง
ยืน
19
30,000
ไม่ใช่
ใจซิงเซฟเอสจีไหมจ้า80,000
สกิลซิกเกอร์
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไลท์ต้องไม่ไลท์
ไม่ได้หายขอโทษผ่านเลย
อ่ะนะ
ผ่านเลย
เริ่มเทิร์นฮะตัวนี้ สกิลครับ เกียร์2เปิด5ที่เหลือเลี้ยงใต้กองครับ แล้วก็ถ้าขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นซุคุโยมิฮะ แล้วก็ อันนี้บอกว่าถ้าทิ้งเป็นจันเพนอะเอามาไลท์ ไม่ได้ก่อน เอาวันนี้
อืม
พอทีเดียวครับ พอคนนี้กดสกิลนี้คนนี้บอกว่า เป็น active ทีละครั้ง เอาไว้ผมเป็นเกียร์3อ่ะเอาเรียเกียร์2หรือต่ำกว่าเข้าโซได้คนนี้เข้าโซ แล้วก็ดู top deck ไว้
สองใบ
สองใบแล้วก็เลือกไม่เกิน2ใบ วางไว้บนตามลำดับแล้วก็ที่เหลือไว้ใต้กล่องเปิด2ประมาณนี้เดี๋ยวใต้กล่อง skill เร็วเห็น ดูการ์ดหรือค้นหาด้วยความสามารถชาร์จหนึ่งได้เลือกชาร์จหนึ่ง ของนี้
อืม
เทคสกุลครับบัตร ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งวันนี้
ครับ
เลือกสกุลยูมิไม่เกิน3ใบเลือกเกรด1เกรด2เกรด3จั่ว3ใบ ถ้าจั่ว3ใบมันก็3ใบเปิด5นะ ไว้บน2ใบ ที่เหลือไว้ใต้กล่อง อยู่เร็วเลือกไม่ชัดฮะ
อืม บนสองล่างสองแล้วเออล่างสามแล้วเนาะ
พอครับ Battle Phase เลยใช้พีจีนะไม่นี่นะ จะตีแล้วครับ อ่ะ12ฮะ เจอเข้า
เชิญครับ
เป็นนะฮะเขาเช็คเคลียร์คิวแอน พลังแวน เอ๊ะ เจอเข้า ถ้าผมได้ของไทเกอร์มันก็เข้าไป
มันก็เข้าใช่
คีแวนพลังคนนี้
ครับ
ฮิว พลังคนนี้หนึ่งดำ
แถวหน้าบวก11,000
ใช่แล้วก็สองดำปะ
สองแดม
สองดำแล้วก็ฮิวหนึ่ง
ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
อ่ะ
แวนยู23
อันนี้สิอยู่ที่17แล้วก็ทิกเกอร์ อยู่นี่เป็น27แล้วก็เป็น37ถูกปะ
ใช่
แล้วก็สิ่งที่ครับเมื่อ แวเรียเมื่อโดนบูทผมสามารถจ่าย CV1 ดู top deck 3ใบ แล้วก็เลือกไม่เกิน1ใบขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือวางไว้บนสุดหรือล่างก็ได้ตามลำดับดู3ใบ3เลือก1ใบเดี๋ยวนะ เลือกการ์ดไม่เกิน1ใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือแสดงว่าไม่ต้องแสดงให้ฝ่ายตรงข้ามดูเนาะ
ไม่ต้องแสดง
ดูกันนะครับ อันนี้ขึ้นมือแล้วก็อันนี้บวกอีก
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้กลับคิดกันเท่าไหร่นะ
37
23 38
โอเคครับอันนี้ตีไปได้เป็นเลย อะไรครับ
เสร็จ จุด โอเค ข้ามไลฟ์เฟกนะครับ
โอเค เล่น อ๋อมันถอดได้พอได้ถอดได้อยู่ดีเนี่ย
เราคิดกัน
ได้ครับ
พอซิงเซฟ
อ่า
พอครับ Battle Phase
โอเค
คนนี้ตีสกิลเก็บ normal สองใบกลับใต้เด็ก
แล้วก็ชั้นหนึ่งปะ
ชั้นหนึ่งตัวนี้จะบวก 5,000
เป็นตี 15 ตี15
ใช่
ถ้าอันนี้ถ้าโดดมาเบสจะ กลับโจทย์ไม่ได้ใช่ไหม ถามก่อน
เบสหมายถึงเบสตัวไหนเบสตัวนี้
ใช่ใช่จะโดดจะกลับใจกองโจทย์ไม่ได้ถูกไหม
จั่วได้เพราะว่าเธอนี้ไม่ได้ ride
ถ้าหมายถึงว่าถ้ามันมาก่อนซิงเซฟอะ
ถ้ามาด้วยความสามารถซิงเซฟ
เออก็ไม่ได้
ได้ มันจั่วได้เพราะมันไม่ได้ถือว่าเป็นการ
มันเอามา ride นี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่หมายถึงซิงเซฟอะเอามา ride ใช่ไหม
ไม่ถ้าถือว่าไม่เคยทำการ ride ใน turn นี้
ไม่แต่ซิงเซฟมันเอามา ride นี่ใช่ไหม อันนี้ถามก่อน
ใช่เอามา ride ในสภาพ
ก็คือจะไม่ได้กลับใต้กองจั่ว ถูกไหมเพราะว่ามันบอกว่าต้องไม่ ride
ใช่แต่ไม่ได้แค่แต่แค่จะไม่ได้กลับกองจั่วเฉย
แต่ว่ามีคี
ใช่มีขี
อันนี้เท่าไหร่ครับ
15
ห้าโหขอยากยังวะ
แหมมือไอ้นี่ก็ได้มั้ง
มันก็เก่งอยู่อะ อ่ะจะเสร็จแล้วครับ
โอเคซิงเซฟตีเลยครับ
เท่าไหร่ครับผมคิดแล้วเนาะ
ที่เดียว
เขาเลย
ก็ พลัง อาชี
ตำหนึ่ง
แบบเดียว
คิวพลัง
อยู่ได้ สกิลซิงเซฟครับโซบะ3โซบะ3ใบ เก็บหลุมไม่เกิน4ใบ
มันเก็บสี่เหรอ
เอ้ยเก็บ4เก็บเป็น ขอเก็บเป็น ฮิวครับ คี บัตเบด แล้วก็บัตเบด
อืม
ขอเก็บแบบนี้แล้วกัน
ได้
แล้วก็เอาซิงเซฟมาไลท์
อ่ะ
ในโซฟาสแตน
อย่างนี้ดูเร็วก็โดนผมก็โดนจริงเลย
ฮะ
อย่างนี้ดูเร็วก็โดนยิงดิ
ใช่
อย่างนี้งูผมก็โดนจริงดิ
อันนี้อึ๊บ
อ่ะได้ฟอร์ดก่อน
ฟอสก่อน สกิลก่อนมันเชน2เทค
ใช่ได้เลือกได้เลือกได้
เทคนี้ก่อนบ้านหนึ่งของมือไว้นี่แล้วกัน คอบัตเตอร์เบดลงมา
แล้วเป็นสติ๊กเกอร์นะ
ใช่ แล้วก็บัตเตอร์เบดจะบวก10,000ตามฟอสที่มีอยู่ ตอนนี้บัตเบดจะบวก20,000
มันเบไม่ได้บอก โอเคบอก30,000เพราะทับมาใช่ไหม
ใช่แล้วก็คนนี้ถ้าถูกทับจะบวก10,000สกิลบัตเบดทิ้งมือหนึ่ง
เออ ครับ
ทิ้งซิงเซฟครับอีกูลิ สกิลคนนี้เข้าโซ
อ่ะ ตัวหนึ่ง
จอหนึ่ง
พอไปหนึ่งนะ
ใช่
วันนี้ก็บอก5,000แล้ว
ใช่เข้าไปเลย
คนเนี้ยโดดได้รอบเดียวใช่ไหมโดดได้คนเดียวใช่ไหม
ใช่เลือกได้ว่าจะโดดไม่โดด ซิงเซฟตีครับ
จริงๆอ่ะ
ดอก พลัง ที่ก่อนนะโซ พลังแอด
เอาเข้ามา
อีกได้หนึ่ง คีย์เดคอนดิเกอร์ ทั้งหมดให้แอลลี่หมดเลย
โอ้ยโอ้ยนี่มันคนรักกันแน่
เบส18 23
อันนี้หนึ่งแดมปะ
หนึ่งดำ
อ่ะหนึ่งแดมนะครับ อันนี้ไม่มี trigger
3 ทิก
เอ้ยเป็น trigger แต่ว่าก็ไม่ติดเพราะว่ามันได้เช็คนี่แล้วเนาะโอเค
ใช่3ทิก21 3 1 41 5 1 2คิ
ก่อนเลย ปุ๊ ปุ๊
ไม่กดผ่านเลยครับ
มือเท่าไหร่ครับผม
มือ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ
เป็นจุดหนึ่งครับ
กับจั่วได้ไว้
เฮ้ย ไปวัน
ขอผ่านแป๊บนึงนะ หมดแล้วหรอ
คนไหนคนไหนฮะ
ไม่พี่ไม่มั่นใจ
คนไหน
บาร์เบสเกอร์
อ๋อของแบบมันบอกว่าเมื่อถ้าคุณไม่เคยทำการ
ถ้า มัน
ride ใน turn นี้แต่สิ่งที่บอกว่ามา ride ใช่ไหม
ใช่แต่ไม่แน่ใจไงว่า มัน
ไม่ได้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 เช็คแล้ว
เดี๋ยวขอเช็คในนี้แป๊บนึง
อ่ะ อันนี้เป็น ride ใหม่นะ
โอเค
แล้วก็หยุดถึงแล้ว อ่ะกดที่ตรงนี้นะเอาคนนี้เข้า
4 4 4 4 4
นี่บนนี่ล่าง อ่ะ CP1 ฮะ ทิ้งแค่สาม เนี่ย
อืมโอเค
แล้วก็เลือกมันเลือกไม่เกิน3ใบเนาะ
ใช่
อ่ะตัวสามเลย นี่ตัวสาม ก็เปิดกล้อง5ใบ
ไม่ที่จริงอะมันน่าจะได้ เพราะไม่งั้นนะมันจะมีแค่นี้
อันไม่ได้พี่ก็คือมันจะเอาวัดเบสไว้ใต้ใช่ไหมยิงเซฟตีแล้วก็โดดเอาไปเว็บหนึ่ง
อืมโอเคไม่เป็นไรเอาเลยต่อเลย
ที่กันครับเอา ถ้าเล่นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ โอเคครับ ต้องอันนี้สองอันนี้ไว้นี่อันนี้ไว้ล่าง
อืม ชัวร์แล้วเนาะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ใส่ไป อ่ะแล้วท่านเลยครับผม12ฮะเจอเข้า
มันไม่ใช่เจอเข้าหรอก มันเจออยู่แล้วล่ะ เขาคิดก่อน
พวกนี้ถ้า trigger จะเป็น18 18
เข้าเลย
เอ้ยผมมี2 protect ใช่ไหมเพราะผมยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ เข้าเลย
ใช่ได้ฮะเช็คนี่ว่า อันนี้ครับเช็ค อันนี้บอกว่า
ถ้าถูกได้
ถ้าโดนแสดงอ่ะในการได้เช็ค นับเป็น trigger เหมือนกันแล้วก็เมื่อโดนแสดงในการได้เช็คผมสามารถใส่คาร์บัสหนึ่ง ให้แวนหมุนบุกี้ได้เป็น2 damage ได้
อ๋อ
จะเป็นข้างละ ข้างหนึ่งจะเป็น18ข้างหนึ่งจะเป็น28อ่ะข้าง18ครับมันจะ
นี่
อันนี้28ครับ ครับผมอุ้ย เอ้ย มันเห็นอะไรแปลกๆขอดูโซนหน่อยครับ
ก็ถึงจุ โซสาม
จะได้พอดีเนาะ แล้วเราเหลือเรียกการไม่ให้เขาตีนะ ได้
สกิลคนนี้ก่อน
ได้ครับ
ข้ามไลเฟส บ้านหนึ่ง
เก็บตอนต้องเก็บ normal แล้วก็เลือกคิวไว้ไหนใช่ไหม
ใช่ถ้าเลือกยู
เก็บไว้ใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่เก็บใครก็ได้
โอเค
ยูนิตของคุณที่มีเจอในชื่อจะบวก5,000
แล้วก็ชาร์จหนึ่ง ได้ชาร์จหนึ่งป่ะ
ใช่ได้ชั้นหนึ่ง
โอเค
เก็บเสร็จ
โอเคครับ เก็บ normal เนาะ
ใช่ชั้นหนึ่ง
อันนี้บอก5,000
บวก5,000
บวกเองไม่ได้ใช่ไหมบวกเองได้ไหม
ยูนิตของคุณ
โอเค
ก็เลือกไปนี้ไป
โอเค
ตัวนี้จะบวก5
โอเคครับ
ความนี้คือบวกนะ
แต่นี้ก็กดเองได้เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ตอนนี้
ใช่
โอเค
ปึ๊บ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 ขอดูโซ่ก่อนโซ่มีเท่าไหร่
โซมีอะไร
สี่สี่ถอดจะโดนหนึ่ง
ขอดูหน่อยครับขอดูหมดหน่อยนะ
ถอด
เท่ากับซิงเซฟเหลือ2ใบเหมือนเดิมเพราะว่าไปพี
ใช่
ไม่ได้มีอะไรสับกองกันไดเจ
คิดก่อนนะ อยากทำท่ามันจะ
โอเคอ่ะมันจั่วฟรีนะ มันจั่วฟรีนะ
ใช่ไปคิดก่อน
ไม่เก็บไว้หรอ
ใช่ปึ๊บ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  โอเคไปเถอะเลยครับ
อ่ะ ตีข้างก่อนเนาะ
10 ข้าง
มา
ตะกอง
ตัวหนึ่ง
ฉันกลัวแล้วกลัว
เฮ้ย
เร็วกูต้องโจทย์อะไรแบบนี้มันตีครับ3,300
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขางงอันเนี้ยบอกบาร์บีจีอันนี้คือคอร์สเดี๋ยวเขาจะคิดว่าการเหมือนกันอ่ะนี่คือคอร์ส
คิดดูก่อนดีกว่า คนนี้
มันไม่ได้การนะเมื่อกี้ก็คือพีจีแล้วอันนี้คือคอร์สนะโอเค
สกิลเซนเซฟครับไม่มีการไลท์ในเธอนี้ โซบะ3ครับ
ซิกเมดเหรอ
เก็บซิกเมต
ไอ้ปกติมันต้องบัสสองไม่ใช่เหรอ
คนละตัววะ
มันก็ซิกเซฟอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
โอเค
เฮ้ยมันเก็บกองได้อ่ะ
เก็บ ใบนี้ เก็บใบนี้ เก็บใบนี้ เก็บ3ใบ
เก็บสี่ไหมเหรอ
เก็บสิ จงออกมา
ก็ไว้เก็บไว้เก็บ
ดีก่อน มือไว้นี่นะ
ใช่
ฟอนต์หนึ่ง
อ่ะ โอ้ย <laughs> มึงพี่จะไปฟอสเรียนเลยเหรอครับ
มันต้องฟอร์ดเวย์ สกิลชิงเซฟครับบ้านหนึ่งกระโดด
โอ้โหพี่เล่นเป็นวันเกลออนเลยนะครับวันเดอร์แมน
ฟอร์ดแวนนี่แหละคือของดี สกิลของแวนการ์ดไอสกิลของบัตเบดครับทิ้งหนึ่งครับยิงแม่งเลย
โอ้ยเฮ้ยมันไม่ได้ยิงแบบหนึ่งสูงกว่าเลยเหรอ
โอ้ รีไทายเลยกับแถวหน้า
ผมหลอกเหมือนกันแหละ <laughs> อยากให้ยิงไง
อ่ะ
แวนสองคี
แวนสองคีบัตเบดบวก40,000เขาถูกเรียกมาจากซิงเซฟด้วย
ตีขนาดนี้
43,000สองคี พีจีนอน
ครับผม
first check second check
เฮ้ย แป๊บ
ไม่ ที่จะ โอเค
หนึ่งดำ
เอานี่ก่อน
เท่าไหร่
10 21บวกตัวนี้เป็น26 36 2ขีด โอเค
โปรเทคไหม
ไม่กด
หนึ่งดำ
แต้มเดียว
อยู่พลัง
คิวได้
อยู่ได้
เอ้ยมันจะจบเนาะเกมนี้
จะจั่วฮะ ลงฮะปัดหนึ่งฮะ ตัวหนึ่งฮะ สามารถนำคีย์ที่เข้าไปแปะเลือกไม่แปะเขา สกิลไว้เหมือนกันครับปัดหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นซุปเปอร์มิฮะ
ครับ
เริ่มไม่เกินสามใบแค่สามใบเลยจบละ เปิดห้าฮะ
ใครบอกว่าซิงเซฟเป็นเด็กตี ซิงเซฟเด็ก control
บนสองล่างสองครับ ไอ้บนสองล่างสามครับ
ครับ เฮ้ย
ตัวหนึ่งฮะ เลือกเอาข้อโซฮะ
นี่ดีนะนี่ที่มันเทคสกุลมีไม่มาคอรอบ
ขอฮะ
ท็อปสอง ไว้บนไว้ล่าง
ไม่แค่ไว้บนอย่างเดียวครับยังไงก็ได้ใช่ไหม โดดฮะไอ้ลงนี่ โดดฮะ ไหนนะต้องโดดนี่ไง
แสดงว่าของตัวเองมาถึงเลย
ใช่ฮะ12แวนนะ
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
ก่อน17ฮะ
โอ้ย
20ฮะ โดนหลอก
ชิบ
โดนหลอกเหรอ
ต้องชู
อะไรครับ
ต้องชู เอ้ย20ใช่ป่ะ
20อ่ะขอหมื่นเดียว
10
เฮ้ยเป็นองครักษ์พิทักษ์ซิงเซฟเลยนะครับ
อันเนี้ยเสิร์ฟตัวนี้
โอเคครับ
เข้าเทิร์น
ไอ้กันอ่ะ
จั่ว ก็ปล่อยไอ้นี่
โอเค
จั่ว โซ สาม พอไปนี้ พอไปนี้ แล้วท่านเลยครับ ตีสกิลเก็บ2ใบ เก็บซิงเซฟ กับซิงเซฟ
โซดีวะ
ใช่แล้วก็ชาร์จหนึ่ง ชิบ15เป็นติ คิ คิ
โอ้ย
โซบัสสาม เจ็บ สอง สาม
เหมือนจะไม่พออ่ะเต็มเลยแล้ว
นี่ฉันไม่ได้ปา trigger เลยเหรอ สี่ใบ สิ่งเสริมอะไร
มันเป็นหมดแล้วครับ
โอ้ย ฟอร์ดคนละแบบ
โอ้ยตกใจนึกว่าจะฟอนต์แบนอีก
สกิล บ้านหนึ่งนี่ก็ได้ ขอบัตรเบ็ด
เอาฟ้องกันหน่อยครับ
บัตรเบ็ดสกิล
โอ้ยังยิงเหรอครับ
ยิง
จิตใจทำได้นะครับ
ยิงอีตัวเนี้ย บาร์เบดบวก
ใครหมื่นนะ
บาร์เบดบวก 40,000สกิลคนนี้เข้าโซ
แล้วพี่จะยัดจริงเหรอ
มันบังคับอะ
สามารถนะคอร์สมันคือยัดตัวเฉยๆนะ ใช่ไหมนี่คอร์สมันปะ
ใช่
เออ นี่เปลี่ยนมือเหรอ เปลี่ยนก็ได้นะ
เปลี่ยน
โอเค แล้วคอมือไปหนึ่ง โอเค
ยิง
ว่ามาครับ
สองที
อืมจริงครับ โอ้ย
บัตเบด
รีแววหลับ
ฮิวได้ด้วยบัตเบด
โอ้ย อย่านะ
เอาข้างบอลตีก่อน
ปาจิกาได้ไหมนะ
เฮ้ย21 31 41 2คีเอ้ย41 3คี
มานับแป๊บนึงนะ ดูแดมให้หน่อยดิมีไหม
ฮะ
ดูแดมให้หน่อย
มีอะไร
อยู่
สองใบ มีฮิวอยู่สองใบ
ไว้เลยเหรอ
เออ ในโซไม่มี มีฮิวอยู่สองใบ
อะไรนะ
21 31 41 3คี สองคี
อะไร
18 20 18 23 33 43 53 63 73 83 สองคี
รอจังวะ
ดอฮิว
ไปครับ
ขอบคุณครับ เออ มันต้องเล่นอะไรเล่นแบบนี้ ไม่ใช่เหมือนเสาร์ที่แล้วที่เล่นกอริจิ
ปิดกล้องกันนะ
สับออกไม่ได้อ่านอ๋อ